ครับ creamy แกงเขียวหวาน green curry reduction ใส่พาสต้ากับ สเต็กปลา น้ำเดือดแล้วใส่เกลือเอาเส้นแค่ไป น้ำมันมะกอก เทลงไปพริกแกงแกงเขียวหวานผัดนิดนึง แล้วก็ผัดอีก มะเขือ Thai eggplant แทลงไป โหระพานะครับ กะทิ ไม่ต้องเยอะนะฮะเอาแค่พอดีพอดี ครับปรุงรส เริ่มแห้งแล้วน้ำที่ต้มเส้น กะทิไปอีกหน่อยจะได้ creamy creamy หอมครับมันก็ คือแกงเขียวหวานนี่แหละแต่ว่า ทำไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เหมือนใครอ่ะ จะบอกว่าแปลกประหลาดก็ก็ก็อย่าว่าแล้วกันนะ อืมเดี๋ยวชิมดูก็รู้แล้วนี่ ครัวเสร็จแล้วนะครับ ใส่เครื่องปั้นเนี่ยมันคืออะไรวะใส่กะทิด้วยเนี่ยน้ำสต๊อกเลยครับ ปั่นเป็นน้ำแล้วแล้วก็ต้อง กะทิ เตาไฟ แล้วก็ เนยลงกระทะครับ กระเทียม โหระพา สเต็กปลา ถึงเวลาผัดเส้นแล้วครับน้ำมันมะกอกใส่เนื้อปลากับมะเขือสุกแล้วก็ เอาเส้นลงนี่แหละครับผม reduction creamy แกงเขียวหวานมาแล้วครับพี่น้องเฮ้ยโอ้โห อีกหน่อยหนึ่ง พาร์เมซานครับ วลพาอีกรอบหนึ่ง creamy แกงเขียวหวาน green curry reduction ใส่พาสต้ากับ สเต็กปลานะครับ ไม่น่าเป็นไปได้นะครับแต่มันเข้ากันมาก นี่คือ อาหารฝรั่งอาหารไทยมารวมกันอยู่บน จาน ใบเดียวกัน อยู่บน ลิ้นพร้อมกันเลยครับที่มันเข้ากันมากผมเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับมาชิมกันนะครับผม
สรุป ใส่ผักชีฝรั่งไหม
ผักชีฝรั่งไม่ได้ใส่ครับ ผมไม่ใช่ฝรั่งครีมี่แกงเขียวหวาน reduction อืม approve.